สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ บนยอดเขานะครับ บนยอดเขาตรงข้ามกับบ้าน ห้วยปู ตำบลแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงจุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ วิวสวยมากนะครับ ด้านที่เราอยู่เรามองไปจะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ ถ้าเรามาช่วงตอนเย็นนะครับบรรยากาศจะดีมากนะครับ จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ เห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงจุดนี้สวยงามมากนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะสามารถที่จะเห็นพระอาทิตย์ ขึ้นด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่เป็นบ้านห้วยปูนะครับ ซึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขานะครับ เป็น หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขา ล้อมรอบด้วย เขานะครับ อากาศก็เย็นสบายดีมากนะครับ ที่เป็นทุ่งนาของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ ท้ายหมู่บ้านนะครับ เป็นทางเข้านะครับ นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็ตั้งอยู่ ในหุบเขาตรงข้ามก็จะเป็นสวน นี่เป็นบรรยากาศช่วง ตอนเย็นนะครับ ภายในหมู่บ้านก็ จะ ออกแบบสลัวๆหน่อยนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงฟ้าหลังฝนนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นเป็นขุนน้ำนะครับตัวนี้วิวสวยมากครับ เป็นไร่ข้าวโพดตรงข้ามกับหมู่บ้านนะครับ ถ้าเรามาอยู่ตรงจุดนี้ก็จะเห็น หมู่บ้านที่อยู่ตรงข้าม ที่สวยงามมากนะครับ ตอนที่เรามาชมเป็นบรรยากาศช่วงตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นๆบรรยากาศก็ สวยงามนะครับ และเป็นช่วงฟ้าหลังฝนครับ ฝนเพิ่งจะโปรยๆลงมานะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ สุดยอดมากนะครับ
วันนี้ มา
เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขา
ชมวิวนะครับ
ล้อมรอบด้วยหุบเขา
สวยงามมาก
แล้วก็มี ป่าอนุรักษ์นะครับ
ก็จะได้ นี้จะสูงส่ง
ข้างๆหมู่บ้านก็จะเป็น
มาที่นี่
ทุ่งนานะครับ
ท่องเที่ยวนะครับ
อยู่ตั้งอยู่ข้างหมู่บ้านนะครับ
ท่องเที่ยว
เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบนะครับ
อากาศสวยมาก
เป็นหมู่บ้านที่น่ามาเที่ยวชมมากนะครับ